การ์ตูน Lovely Sakura ตอน ลิขิตมนตราศัตรูที่รัก EP ที่ 4 สำหรับการปรุงยาขั้นพื้นฐาน เราจะเอาหม้อยาใส่ส่วนผสม เอ้ย ใส่ส่วนผสมลงไปในหม้อยา ถูกแล้ว งั้นเดี๋ยวขออาสาสมัครสัก2 คนแล้วกันนะจ๊ะ
ไงไอ้องค์ชาย วิชานี้คงพอทู่ซีได้แล้วนะ ก็มันไม่ได้ใช้คาถาเวทมนต์นี่นา
ไอ้นี่หลอกด่าฉันใช่ไหม
เปล่าเลยด่าตรงๆนี่แหละจะใช้เวทมนต์ได้กี่โมงก่อนล่ะแกน่ะ
ก็คอยดูแล้วกัน บทแรกที่ฉันร่ายได้ คนที่จะโดนซัดก็คือแก
<laughs> หรอวะไอ้ชายสี่มีเกี้ยวแต่กว่าแกจะร่ายได้แกคงกินลูกไฟจากฉันไปหลายลูกแล้วล่ะ
อาจารย์ชาลอตฮะ ด้านหลังมีคนจะฌาปนกิจกันด้วย
เอาดิเอาดิไอเอวานถ้าแกเผาฉันแกก็จะโดนไล่ออกแล้วแกก็จะช่วยพี่ชายแกไม่ได้
น้อยไอ้องค์ชายนี่แกยั่วฉันเหรอ นายน่ะฉันว่าด้านหน้าต้องการไฟมากกว่าด้านหลังนะ
ห้ามใช้พลังพิเศษในคลาสโดยพลการถ้าครูไม่ได้อนุญาตจ้ะคนนี้รู้แล้วว่าพลังคือไฟแล้วเธอละจ้าสาวน้อย หนูไม่มีหรอกค่ะอาจารย์ชาลอตหนูก็แค่ตกกระไดพลอยโจรมาด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวครูไม่เคยเจอผู้มีพลังพิเศษที่เกิดมาไร้พลังเลยสักคนนะจ๊ะ
จริงด้วย จากที่เราอ่านหนังสือค้นคว้ามาเยอะ คนที่จะเป็นแบบนั้นก็คือมนุษย์ธรรมดาเท่านั้นแหละ
พ่อมดแม่มดที่ใช้เวทมนต์ไม่ได้ มันก็ไม่มีอยู่จริงเหมือนกัน คาร่ากับเรานี่หัวอกเดียวกันเลยแฮะ เธออาจจะกำลังสับสนก็ได้ ให้เวลาตัวเองอีกสักนิด เพื่อสัมผัสกับพลังที่มีอยู่นะจ๊ะ
ในมืออาจารย์คริส มันคืออะไรอะ
โน่โน่ห้ามทัก
ต่อไปจะพูดถึงประวัติศาสตร์เวทมนต์ในยุคมืด ช่วยตั้งใจฟังกันด้วยนะครับ
ไม่รู้ทำไมไอ้พวกเนี้ยมันเงียบกริบกันหมด แต่น่าเบื่อชะมัด ฟังแล้วง่วง
ไม่ว่าจะยุคมืดหรือในยุคปัจจุบัน การหลับไหลอันยาวนาน อาจจะเป็นประโยชน์กับบางเผ่าพันธุ์ แต่บางคน
นี่นายสองคนนั้นน่ะ ตื่นเดี๋ยวนี้ ถ้าไม่อยากช็อกโกแลตชิพหายแล้วก็
ช่วยไม่ได้แล้วดีโอเอ้ย ใจคอจะบันเทิงทุกคาบเลยสินะ
ทีเนี้ยก็ได้คำตอบแล้วว่าอาจารย์แกถือไม้เท้านั่นไว้ทำไมอ่ะ
สมแล้วนี่ ให้ไฟแก่ท่าน ไฟนั้นถึงตัว
ปากดีถึงแกด้วยนั่นแหละ
ไม้เท้านั่นสามารถแปลงทุกอย่างให้เป็นประจุไฟฟ้าได้งั้นเหรอ
จำเอาไว้นะครับ นักเรียน ใครแอบหลับ ก็จะมีสภาพแบบนี้
ปกติฉันแพ้ผู้มีพลังพิเศษที่มีพลังน้ำหรือน้ำแข็งมาตลอด แต่นี่มันให้ตายเถอะ
น่ะ น่ากลัวเกินไปแล้ว นี่สินะ ที่เขาว่า อย่าล้อเล่นกับระบบน่ะ น่ะ นี่คริส ช่วยทีสิ มันหนาวจังเลยนะ
<laughs> นั่นอาจารย์เลียมเขาเตรียมการสอนขี่ไม้กวาดพรุ่งนี้สินะ หนีขึ้นมาบนดาดฟ้าก็ยังเจอคนแฮะ ไม่ว่ายังไงฉันก็สบายใจกับความเป็นส่วนตัว คนอย่างฉันไม่ควรมีเพื่อนหรอกมั้ง
เอ้า โทษที รองประธานคาซุมิคนนี้ไม่รู้ว่าบนนี้มีคนน่ะ นี่นักเรียนใหม่ เธอเองก็โดนเพื่อนทิ้งงั้นเหรอ
เปล่านะ ฉันเป็นฝ่ายทิ้งพวกเขา
มันทำยังไงเหรอ skill แบบนั้นน่ะ ช่วยสอนให้รองประธานคาซุมิได้เรียนรู้หน่อยสิ
อย่างใกล้ แล้วก็ยังไม่ได้สนิทกันด้วย เฮ้ยเฮ้ยองค์ชายพลังเวท0%เอาไม้กายสิทธิ์ตีต้นไม้ทำไมวะ
จบสิ้นแล้วชื่อเสียงในฐานะองค์ชายดีโอ ทำไมกันนะ ทำไมเวทมนต์มันช่างยากเย็นขนาดนี้ ถึงนายจะเป็นแบบนี้ แต่ยังไงผู้มีพลังพิเศษก็ต่ำต้อยกว่านายอยู่ดี ฮะ ไม่ต้องมาทำหน้างงหรอก ฉันไม่รู้นะ ว่านายเป็นคนยังไง แต่ฉันไม่ได้จำเป็นต้องมาเรียนที่นี่ ฉันไม่ได้มีพลังพิเศษ เดี๋ยวสิ ฉันอาจจะดูใช้เธอเป็นผลประโยชน์ แต่ว่าฉันก็อยากเป็นเพื่อน ไม่ พ่อมดแม่มด และผู้มีพลังพิเศษ เป็นเหมือนเส้นขนาน พวกเราเป็นแม้แต่เพื่อนไม่ได้ด้วยซ้ำ เมื่อวานน้องโมเพิ่มเติม detail มาให้ แต่ว่าพี่ก็เบลอนะคะ ลืมไปว่า EP ที่ 4 เนี่ย เราสร้างฉากเอาไว้เรียบร้อยแล้ว งั้น EP ที่ 5 ค่อยว่ากันนะคะ เรื่องนี้สามารถดูย้อนหลังได้ใน playlist ถ้าไม่อยากพลาดคลิปถัดไปก็ Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนรอเอาไว้ด้วยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์นะคะ แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย